ไปขอเรียนเชิญท่านชีวภาพครับ
กราบเรียนท่าน ประธานวุฒิสภาท่านสมาชิก ด้วยความเคารพครับชีวภาพชีวธรรมฮะ จากจังหวัดสิงห์บุรี อย่างนี้นะฮะท่าน ประธานครับแล้วก็ท่านเพื่อนสมาชิกฮะ สิ่งที่ผมจะ นำเรียนท่านประธานและท่าน เพื่อนสมาชิกเนี่ยอาจจะแตกต่างจากเพื่อนสมาชิกท่านอื่น ผมอย่างนี้นะฮะ คือ ผมไปดูที่ ต้นเหตุของปัญหาเป็นหลัก วันนี้เพื่อนๆสมาชิกได้อภิปรายเนี่ยอย่างเช่นคนขับรถนะฮะ เรื่องของ การเตรียมความพร้อมอันนี้ผมว่ายังไม่ใช่นะฮะ วันนี้นะฮะจริงๆเนี่ย เรื่องการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยจากเหตุการณ์เนี้ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะมีนะฮะเด็กเล็กๆพวกนี้ยังไม่ถึงวัยที่จะต้องเสียชีวิต เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นสิ่งที่รับรู้รับทราบยอมรับได้ แต่เด็กเล็กๆพวกนี้ยังไม่ควรที่จะต้องเสียชีวิต นั่นเพราะอะไร นั่นเพราะว่า มันมีสิ่งที่ซุกอยู่ในขบวนการบนท้องถนนในรถสองประเภทที่ผมจะพูด ประเภทที่หนึ่งก็คือเราจะเห็นว่ามันจะมีรถประเภทที่เขาเรียกรถโดยสารไม่ประจำทาง กรณีที่เกิดเหตุ ป้ายสีเหลืองๆรถโดยสารไม่ประจำทางเนี่ยหน้าตาเขาก็จะดูจะมีสีสันซึ่งบางครั้งเนี่ย นะฮะ หวือหวา นะฮะรถพวกนี้จะไม่ได้วิ่งประจำทางอันที่สองคือรถโดยสารประจำทางเราจะเห็นนะจะมีทิศทางชัดเจนอย่างเช่นไปแม่สายไปเชียงรายมีเบอร์กำกับถูกต้องซึ่งเป็นรถบัส ทั้งคู่เป็นรถบัสเหมือนกันต้องแยกให้ออกก่อนนะฮะ ไอ้รถโดยสารไม่ประจำทางเนี่ย บางครั้งเนี่ยมีอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยจะโทรแจ้งตำรวจเนี่ยยังระบุสีไม่ได้เลย มีรูปตุ๊กตุนตุ๊กตาโดเรมอนอะไรเต็มไปหมด รุ่นรถก็มองไม่ออก จะเห็นว่ามันก็จะมีรุ่นรถรุ่นใหม่ๆที่พยายามจะทำให้เป็นเบนซ์เป็นสแกนเนียเป็นวอลโว่ นะฮะ นั่นคือเป็นการ ทำให้มันมีเขาเรียกเชิงตลาดทีนี้ไอ้สองรถไอ้สองอันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไง รถโดยสารไม่ประจำทางเนี่ย พื้นฐานทั้งหมดเนี่ยเป็นหมื่นๆคันเนี่ยมันมาจากรถจดประกอบ รถจดประกอบซึ่งครั้งหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยให้เอา ชิ้นส่วนเข้ามาประกอบ นะฮะเอาคัสซีเอาเครื่องยนต์มาประกอบเป็นรถขึ้นหนึ่งคันมีวิศวกรรองรับ แล้วก็เอาไปจด ทะเบียนขึ้นมาที่กรมขนส่งทางบกนะฮะก็ออกมาเป็นรถโดยสารไม่ประจำทางวิ่งรับส่งเราจะเห็นว่ารถพวกนี้จะวิ่งอยู่ตามนิคมอุตสาหกรรมวิ่งรับส่งทัศนศึกษานะฮะอันนี้เห็นเป็นทั่วไป ส่วนรถโดยสารประจำทางเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีสีที่ปกตินะฮะมีอย่างที่บอกนะฮะทิศทางที่จะไปมีเบอร์รถมีอะไรทุกอย่างจะแตกต่างกันนะฮะต้องแยกให้ออกนะฮะ ทีนี้วันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ย พอเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้ก็จะมีการ ล้อมคอก ผมโอเคฮะผมรับได้งูหายต้องล้อมคอก แต่วันนี้ผมอยากจะตั้งคำถามนะฮะเรื่องของการศึกษานะฮะของวุฒิสมาชิกของเราของวุฒิสภาของเราเนี่ยคงจะต้องติดตามศึกษาให้มีการล้อมคอกให้ถูกที่ถูกทาง วันนี้ผมเห็น5ประการที่ทางภาครัฐเสนอมาเนี่ย จะให้มีการล้อมคอกเนี่ย ประการที่1เรียกรถมาตรวจ10,000 กว่าคัน อันนี้ก็ยังไม่ถูกใจฮะ พอมีอุบัติเหตุแล้วเรียกรถมาตรวจ10,000 กว่าคัน ไอ้ในรถ10,000 กว่าคันเนี่ยทั้งสองประเภทเนี่ยที่ผมบอกเนี่ย นะฮะ พื้นฐานมันมาจากการประกอบซึ่งไม่มีมาตรฐานนะฮะ มันเอาคัสซีที่เป็นของเก่ามาจากเมืองนอก เอาเครื่องยนต์ที่เป็นของเก่ามาจากเมืองนอก แล้วตัว body เนี่ยด้านบนที่ผมบอกว่ามันบ่งบอกไม่ได้เลยว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรยังไงเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมาตามความชำนาญการของช่าง มันไม่ได้มีมาตรฐานทางวิศวกรรมหรือรูปแบบที่เราจะบอกได้ เราเห็นรถมิวเซเว่นเราบอกได้ว่านี่คือมิวเซเว่น เราเห็นฟอร์จูเนอร์เราบอกเฮ้ยนี่คือฟอร์จูเนอร์ แต่เราเห็นไอ้รถโดยสารไม่ประจำทางพวกนี้เราบอกไม่ได้เลยว่ามันคือ body ของค่ายไหนอย่างไร เห็นแค่สีก็งงแล้ว นั่นคือข้อที่หนึ่งเนี่ย เรียกมาตรวจอย่างเดียวเนี่ยมันคงไม่ใช่สาเหตุที่จะนำไปสู่ทางแก้ไข ข้อที่สองบอกบูรณาการกระทรวงศึกษานะให้เด็กๆฝึกอบรมการหนีการอย่างนู้นเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ใช่ครับผมว่ายังไม่ได้เป็นการล้อมคอกที่ถูกนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะมันมาจากสาเหตุเพราะที่รถฮะ เด็กเนี่ยให้ฝึกยังไงนะฮะคนขับรถวันนั้นเนี่ยถึงเป็นซูเปอร์แมนก็ช่วยเด็กไม่ได้ มันต้องไปดูที่สาเหตุที่แท้จริงว่าต้นเหตุของการไฟไหม้ของการเกิดอุบัติเหตุมาจากข้อไหน ข้อที่3เนี่ยบอกว่า เอาไอ้คนขับรถเนี่ยไปฝึกเยอะๆอย่างงู้นอย่างนี้ต้องมีเด็กท้ายรถผมบอกว่าวันนั้นนะมีเด็กท้ายรถสักครึ่งโหลนะฮะ ก็ยังช่วยอะไรไม่ได้เลยฮะ ข้อที่4บอกยังไงป่ะฮะ มาตรการล้อมคอกข้อที่4บอกว่า ให้ บูรณาการเตรียมเหตุ อย่างงู้นอย่างนี้จะไปเอาเรื่องของเครื่องบินมาใช้ซึ่งมันคนละอย่างกัน ทีนี้ข้อที่5เนี่ยพอจะยิ้มได้นิดนึงก็คืออย่างเรื่องที่ว่าให้ทบทวนเรื่องกฎหมาย เรื่องระเบียบที่เกี่ยวข้องแต่ก็ไม่ยอมชี้ชัดไป วันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มีสัก 3-4 หน่วย หน่วยที่1คงไม่พ้นกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม หน่วยที่2ก็คือ ประกาศกระทรวงพาณิชย์นะฮะเรามีประกาศกระทรวงพาณิชย์นะฮะ ให้เอาชิ้นส่วนอันไหนเข้ามาได้บ้างเข้ามาไม่ได้บ้าง ให้ทำอย่างไรกับชิ้นส่วนเก่าพวกนี้ นะฮะทำกันบ้างหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดู อันที่3เนี่ยกรมสรรพสามิตก็ช่วยดูนะฮะในเรื่องของการประกอบและอันที่4เนี่ยสคบนะฮะ วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องถอยกลับไปว่า ไอ้รถคันนี้มันถูกจดทะเบียนขึ้นได้อย่างไรในปี 2561 จดครั้งแรกปี 2513 ผ่านมา 54 ปี จดทะเบียนใหม่เมื่อปี 2561 จดได้อย่างไร นะฮะเอาคัสซีเอาเครื่องอะไรมาประกอบกันแล้วก็ผ่านการจดทะเบียนมาได้อย่างไรต้องคิด ทีนี้วันนี้ผมอยากให้ถอยหลังไปว่า ทำไมสองมาตรฐานนะที่กรมขนส่งทางบก นะฮะกำหนดเป็นระเบียบ รถประจำทางที่เป็นรถประจำทางโดยทั่วๆไปนะฮะทั่วๆไปนะฮะไอ้วิ่งไปเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยถูกกำหนดระยะเวลาการใช้งานบนเลขคัสซี นะฮะประเภท30ประเภท40 30ก็คือรถ2ชั้นนะฮะ40ก็คือชั้นเดียวรถที่เกิดเหตุนั่นก็คือรถชั้นเดียว มีการกำหนดอายุการใช้งานของเลขคัสซีแต่รถประจำทาง รถขออนุญาตรถโดยสารไม่ประจำทางป้ายสีเหลืองที่เกิดเหตุไม่มีการกำหนดอายุ มันแตกต่างกันเลยนะฮะสองอย่างทั้งที่วิ่งอยู่บนถนนแบบเดียวกันนะฮะมาตรฐานเดียวกัน ไม่มีการกำหนดแล้วทีนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เท่าที่ทราบเนี่ยนะฮะ มันเป็นการกำหนดโดยคณะกรรมการนะฮะมันมีมติคณะกรรมการขนส่งทางบก ซึ่ง ผมอยากจะให้ล้อมข้อให้ถูกว่า วันนี้ถ้ารถพวกนี้ นะฮะมันมาจากมาตรฐานเนี่ยการประกอบที่ถูกต้อง มีการออกแบบทางวิศวกรรม นะฮะน้ำหนักมันไม่เกินคัสซีมันถูกสร้างมาให้รับน้ำหนักได้เท่านี้ แต่ไปออก body ข้างบนเนี่ยจะเห็นว่ารถพวกนี้นะฮะข้อมูลของ TDRI บอกว่าประมาณ10,000 คันเนี่ยถ้าตรวจเนี่ยก็ผ่านสักไม่เกิน 10% เพราะอะไร วัสดุที่ใช้ไม่ได้ทนไฟเลย ใครขึ้นไปบนรถพวกนี้จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยก็จะเป็นโครงไม้อัดมีพลาสติก ที่สำคัญก็คือติดตั้งไฟเยอะมากเครื่องเสียงเยอะมาก เมื่อมีการติดตั้งหลอดไฟเยอะสิ่งที่ตามมาคืออะไรสายไฟฮะมีพลาสติกเข้าไปเป็นวัสดุที่มันไม่ได้ป้องกันไฟซึ่งพวกนี้ ก็คงต้องมาคิดว่ามันเป็นประเด็นแรกของการติดไฟ วันนั้นเนี่ยถ้าคนขับเป็นซูเปอร์แมนก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่า รถมันถูกออกแบบมาให้น้ำหนักเกินจนกระทั่ง เพลามันหัก ก่อนเพลาจะหัก ระบบรองรับช่วงล่างที่ท่านบัญชัยได้พูด มันเป็นหม้อลมสำหรับรองรับการสั่นสะเทือนเนี่ย อันไหนมันแตกก่อนสองอย่างเนี่ยก็ต้องไปไล่ พอแตกเสร็จมันก็ไปฟาดเอาท่อแก๊ส ให้ฉีกขาดหรือไม่ก็ต้องไปดูกันซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยรถติดแก๊สเนี่ยไม่ได้ผิดพลาดอะไรเนี่ยถ้ามันมีการออกแบบมาดีนะฮะอยู่ในตำแหน่งถังที่ปลอดภัยมันก็ไม่เป็นไรแต่นี่ไปติดตั้งเพิ่ม5ถังเผอิญไอ้ถังใบที่5นั่นไปอยู่ตรงใกล้ๆกับไอ้เพลาที่มันหัก ใกล้ๆกับไอ้ตรงจุดรองรับการสั่นสะเทือนที่มันแตกมันก็เกิดประกายไฟ ยังไงเสียแล้วก็แต่มันก็จะช่วยเด็กออกมาได้ไม่หมดแล้วฮะทีนี้มันต้องไปดูที่สาเหตุนั่นคือสาเหตุ ผมก็อยากจะ ให้การล้อมคอกครั้งนี้นะฮะของพวกเราว่า นะฮะของประเทศไทยว่า ล้อมไม่ถูกจุด จุดไหนนะฮะอย่างเช่นรถประจำทาง กับรถไม่ประจำทางป้ายเหลืองป้ายขาวมีความแตกต่างยังไงต้องกล้าพูดกล้าสรุปออกมานะฮะกรมขนส่งทางบกที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของระเบียบนะที่จะรองรับ แล้วที่สำคัญก็คือ เจ้าหน้าที่ภาครัฐ นะฮะ ตรงไปตรงมาหรือเปล่านะฮะแล้วก็คงต้องพูดกันให้ชัดแล้วที่สำคัญวันนี้ก็คงจะขอร้องว่า ต้องรีบนะฮะ หาข้อสรุปให้เจอปัญหามันอยู่ตรงไหนแนวทางการสอบสวนข้อเท็จจริงแถลงให้ประชาชนพี่น้องประชาชนรับทราบแล้วก็รีบล้อมคอกนะฮะให้ตรงจุดครับขออนุญาตครับกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ